MED C M U Podcast. ฟัง for health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพนะคะ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์เฉพาะทางในสาขาต่างๆ ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พอดแคสต์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คณะแพทย์มช.จัดทำขึ้น เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบในการฟัง และรักในการดูแลสุขภาพนะคะ ได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องในการดูแลตัวเองและคนที่คุณรักค่ะ คุณผู้ฟังคะ หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคเบาหวานค่ะ กุญแจสำคัญในการควบคุมเบาหวานก็คือการรับประทานอาหารอย่างถูกต้อง ร่วมกับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็รักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานสามารถรับประทานอาหารได้เหมือนคนทั่วๆไปนะคะ แต่ก็ต้องเลือกเมนูสำหรับสุขภาพมากขึ้น โดยเราจะต้องรู้จักเลือกชนิดของอาหารและควบคุมปริมาณอาหารอย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ แต่อาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเองก็ไม่ใช่อาหารที่มีความพิเศษแตกต่างจากอาหารที่เรารับประทานในชีวิตประจำวันแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานสามารถรับประทานอาหารได้เหมือนคนทั่วไปปกติ เพียงแต่เราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะ ในการเลือกชนิดของอาหารให้มีคุณภาพ และควบคุมปริมาณอาหารที่รับประทานให้เหมาะสมมากขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะ ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรา ท่านเป็นนักโภชนาการจากงานโภชนาการนะคะ ก็จะมาพบเจอกันแบบนี้ทุกเดือนค่ะ เดือนละหนึ่งครั้ง หัวข้อในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของกินอย่างไรเมื่อเป็นโรคเบาหวานนะคะ ขอต้อนรับคุณนฤมิตบ้านคุ้ม นักโภชนาการ งานโภชนาการ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเคน
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ที่มาพูดคุยกันเป็นเรื่องของโรคเบาหวาน ความสำคัญของอาหารกับผู้ป่วยเบาหวานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับความสำคัญของอาหารกับโรคเบาหวานนะครับ จริงๆแล้วการกินอาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวานอ่ะเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ ที่จะต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้เหมาะสมและพอดีครับ
ค่ะ
ให้เหมือนกับคนปกติโดยทั่วไปเลย
ก็คือผู้ป่วยเบาหวานเองทานอาหารได้เหมือนคนทั่วๆไปแหละ
ใช่ครับ
แต่ต้องถูกควบคุมในเรื่องของ
ปริมาณแคลอรี่ความต้องการของร่างกายให้เหมาะสม แต่ถ้าสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ ที่กินอาหารมากเกินความต้องการของร่างกาย ก็จะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นได้ครับ
ค่ะ
ในทางกลับกัน ถ้ากินอาหารน้อยเกินไป น้อยกว่าความต้องการ ก็จะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำได้
มากเกินก็ไม่ได้ น้อยเกินก็ไม่ได้
น้อยไปก็ไม่ได้ครับ
ต้องอยู่ในความพอดีนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับซึ่งตามหลักธงโภชนาการ ความต้องการของพลังงานของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันเนาะ ตามหลักธงโภชนาการเลยนะครับ สำหรับกลุ่มที่ใช้พลังงานน้อยนะครับ อาจจะต้องกินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน อ่าสำหรับผู้ที่ใช้พลังงานปานกลางนะครับ
ค่ะ
อาจจะทานอยู่ที่ สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวัน แล้วก็สำหรับผู้ที่ใช้แรงงานหนักหรือว่าใช้พลังงานสูงหรือว่าเป็นนักกีฬานะครับ
ค่ะ
เอ่อ ความต้องการพลังงานก็จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันครับ
ตรงนี้คือผู้ฟังที่กำลังได้ยินนะโภชนาการพูดนะคะ ก็ต้องนึกว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนด้วย
ใช่แล้วครับ
เราใช้พลังงานในแต่ละวันมากน้อยแค่ไหน เราเป็นนักกีฬาเราก็ต้องกิน
ใช่แล้ว เยอะหน่อยใช่ครับ
ให้เหมาะสมนั่นเองค่ะ คือเรื่องพื้นฐานที่ต้องรู้ต้องเช็คก่อนเลยคือ
การใช้กิ
ปริมาณการใช้
กิจกรรมทางกายในแต่ละวันของแต่ละบุคคลครับ
อืม ค่ะ คุณเคนคะ แล้วสำหรับหลักการในการรับประทานของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ย เราแบ่งออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วนะครับ เราสามารถกำหนดออกมาเป็นประมาณข้อย่อยๆเนาะ ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ข้อนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเลย เราจะต้องรู้สัดส่วนของอาหารที่ตนเองจะบริโภคในหนึ่งวันให้เหมาะสม
ค่ะ
ก็คือตามหลักธงโภชนาการนั่นแหละครับ
ก็คือต้องรู้ความเหมาะสมที่ตัวเราต้องทานเท่าไหร่
ว่าจะต้อง ใช่แล้วในแต่ละหมวดแต่ละหมู่ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะหมวดที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง นั่นก็คือข้าวแป้ง
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นผลไม้ครับ แล้วก็จะมีนม หมวดสุดท้ายก็คือผักครับ ที่มีคาร์โบไฮเดรตอยู่
ค่ะ
อาจจะต้องรู้ปริมาณ
ปริมาณที่เหมาะสมนี่คือต้องระวังในเรื่องคาร์โบไฮเดรต
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ถัดมาข้อสองนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ก็คือการนับคาร์โบไฮเดรต แล้วรู้จักหลักของการแลกเปลี่ยนอาหารทุกครั้งที่รับประทานในแต่ละวันหรือว่าแต่ละมื้อครับ
คำว่าแลกเปลี่ยนอาหารนี้ยังไงคะ
อ่า จริงๆแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการกำหนดสัดส่วนอาหารโดยนักโภชนาการหรือนักกำหนดอาหารวิชาชีพนะครับ จะต้องเป็นผู้ให้ความรู้ที่ถูกต้องเหมาะสมเป็นรายบุคคลครับคุณฟ้า
ค่ะ การแลกเปลี่ยนอาหารของแต่ละคนเนี่ยต้องมีนักโภชนาการคอย
แต่ ให้คำปรึกษา
ให้คำปรึกษา เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเราพูดคุยในกลุ่มของผู้ป่วยโรคเบาหวานแล้วค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับอ่า
ตรงนี้ก็ต้องมีนักโภชนาการในการควบคุมคอยให้คำแนะนำด้วย
ครับ คือจริงๆแล้วกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานทุกรายในครั้งหนึ่งของชีวิตเนี่ยจะต้องเจอนักโภชนาการหรือนักกำหนดอาหารวิชาชีพอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
พอเรารู้ว่าเราป่วยเป็นโรคนี้แล้ว
ถูกต้อง
เข้าสู่การรักษาโดยทีมแพทย์แล้ว เราจำเป็นอย่างมากที่ต้องพบกับนักโภชนาการนั่นเอง
ถูกต้องครับ
ค่ะ จากนั้นค่ะ มีหลักการอะไรที่ต้องสังเกตอีกคะ
ข้อสามนะครับ ก็คือการวางแผนการกินอาหาร และก็การรับประทานอาหารให้ตรงเวลากันในแต่ละวันในแต่ละมื้อ
ค่ะ
ให้ตรงกันครับ เช่น
ค่ะ
มื้อเช้า เราเคยกินอยู่ที่ แปดโมงเช้า
ค่ะ
ในแต่ละวัน วันถัดมาจะต้องกิน แปดโมงเช้าตรงกันทุกวัน
ค่ะ
นึกออกไหมครับหรือมื้อเย็นเราเคยทานอยู่ที่ก่อน
นึกออกค่ะ
หกโมง ห้าโมงถึงหกโมงเย็นเนี่ย
อืม
จะต้องทานมื้อเย็นให้ตรงเวลา
ถ้าเรากะว่าช่วง ห้าถึงหกโมงได้ไหมคะ
จริงๆแล้วครับ เราจะต้องสัมพันธ์นะครับเนาะ สัมพันธ์กับการรับประทานยาหรือการใช้ยาฉีดอินซูลินครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่มีการกำหนดเนาะ แล้วก็สั่งมาจากคุณหมอเจ้าของไข้
เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้คำว่าตรงเวลานั่นเอง
ใช่ครับ
เพราะว่าการทานอาหารสัมพันธ์กับการรับยา
ใช่ รับประทานยาในแต่ละวันแต่ละมื้อครับคุณฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็จะมีผลทำให้เกิดระดับน้ำตาลในเลือดสูง หรือระดับน้ำตาลในเลือดต่ำขึ้นได้
คุณเคนคะ เท่าที่ฟังมาเนี่ยก็สามข้อแล้ว ยังมีอีกไหมคะ
อ๋อ นอกเหนือจากนี้นะครับเนาะ ก็จะมีหลักการทั่วไปเนาะ ถัดมาก็จะมีการเลือกอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะครับ ก็คือทานอาหารให้ครบตามหลักทางโภชนาการ ครบ
ค่ะ
ห้า หมู่ หก หมวดนะครับของอาหาร แล้วก็อีกข้อหนึ่งสุดท้ายเลยนะครับ
ค่ะ
เน้นย้ำมาตลอดเลยนะครับ ในมุมของนักโภชนาการ นั่นก็คือรับประทานอาหารที่มีกากใยไฟเบอร์สูง นั่นก็คือกลุ่มของ
ผัก
ผัก
ผลไม
และผล้ ไม้นะครับ
อืมค่ะ
ในสัดส่วนที่เหมาะสมเนาะ
ค่ะ
ของแต่ละบุคคล
ต้องทานได้นะ รับประทานเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ต้องมีสัดส่วนที่พอดีพอเหมาะนั่นเอง
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็เท่าที่พูดคุยกันมาเนี่ย นักโภชนาการกำลังจะเน้นย้ำให้ผู้ป่วยนะคะ เมื่อพบว่าตัวเองอ่ะต้องรักษาแล้ว มีการรักษาโดยทีมแพทย์ คุณจะต้องได้พบกับนักโภชนาการและนักกำหนดอาหาร สำคัญอย่างมาก เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าในแต่ละวันเนี่ย เราทานอะไรได้แค่ไหน คาร์โบไฮเดรตได้เท่าไหร่
ใช่ครับ
ผักผลไม้เท่าไหร่
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ ก็พอจะนึกภาพตามออกนะคะ ในส่วนของเรื่องของการรับประทานอาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวานค่ะ
อา ใช่ครับ
นอกจากนี้ค่ะ คุณเคนมีอะไรอยากจะแนะนำในด้านของการรับประทานสำหรับผู้ป่วยเบาหวานอีกบ้างคะ
สำหรับผู้ป่วยเบาหวานโดยทั่วไปเลยนะครับ ข้อแนะนำง่ายๆเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
เราจะต้องเริ่มจากกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตครับ
ค่ะ
อ่า จะต้องเลือกรับประทานอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ยกตัวอย่างเช่น ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ขนมปังโฮลวีต หรือว่าผลไม้ที่มีรสจืดๆหวานน้อยๆนะครับ เป็นต้น
ค่ะ ข้อแรกที่มาเลยคือเรื่องของคาร์โบไฮเดรต
ใช่ครับ
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการบริโภคน้ำตาลนะครับ จากเดิมคนปกติใช่ไหมครับ เราจะบริโภคน้ำตาล
หก ช้อนชาไม่เกินนี้ต่อวันค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับต่อวันแต่เมื่อใดก็ตามที่เราถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวาน เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สู่กระบวนการการรับประทานยาเบาหวานหรือว่าฉีดอินซูลิน
ต้องลดลงอย่างแน่นอน
จะต้องลดลงนะครับเนาะ
ค่ะ
ปริมาณของน้ำตาลที่สามารถทานได้ในหนึ่งวันไม่ควรจะเกิน สาม ช้อนชา หรือเติมให้น้อยที่สุด ถัดมานะครับ ก็เป็นกลุ่มของเครื่องดื่มครับคุณฟ้า
เครื่องดื่มเพราะว่าน้ำตาลก็โดนคุมไปแล้วอะ
อาจจะต้องมี
สาม ช้อนชาต่อวันเนี่ย
ใช่แล้ว
ไม่ควรจะเกินแล้ว แล้วเครื่องดื่มล่ะคะ
ครับ เครื่องดื่มก็คืออาจจะต้องมีการงดลดเลี่ยงนะครับเนาะ เครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานทุกชนิดเลยที่มีส่วนประกอบหรือว่าส่วนผสมของน้ำตาลทราย
อืม ค่ะ
น้ำผึ้ง น้ำอ้อย น้ำเชื่อม
แล้วจากธรรมชาติล่ะคะ อย่างหญ้าหวานได้ไหมคะ?
อ๋อ โอเค ถ้าเป็นกลุ่มนั้นนะครับเนาะ สามารถใช้ได้ครับคุณฟ้า
ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มของสารทดแทนความหวานนะครับ
ค่ะ
แบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆเลยก็คือประเภทที่มีอยู่ในธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่นหญ้าหวานเนาะ
หญ้าหวาน
ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นสารสังเคราะห์ครับ อ่า ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ซูคราโลส นะครับ แอสปาร์แตม ประมาณนี้ครับคุณฟ้า
ก็เราเคยเห็นนะคะว่าบนกล่องเนี่ยคล้ายๆกับน้ำตาล แต่ไม่ใช่นะ เขาจะเขียนว่าสารแทนความหวาน
ใช่ใช่ครับ สารทดแทนความหวาน
ทดแทนความหวานสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
ใช่ครับ
อ่าก็คือตัวที่ของนักโภชนาการพูดนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็หรืออาจจะเป็นคำพูดง่ายๆ เราเรียกกันก็คือน้ำตาลเทียม
ค่ะ จากนั้นยังมีในกลุ่มไหนอีกบ้างคะ
ถัดมาก็เป็นเรื่องของโปรตีนครับ
ค่ะ
อ่า โปรตีนนะครับก็จะต้องบริโภคโปรตีนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นหลักของเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือการบริโภคโปรตีนให้ได้อย่างน้อยวันละ หนึ่งร้อย กรัม
อย่างน้อยวันละ หนึ่งร้อย กรัม
ใช่ครับ
แล้วสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเอง ปริมาณเท่าคนทั่วไปเหรอคะ
ความต้องการก็ยัง เท่ากับคนทั่วไปใช่ครับคุณฟ้าหรือหลักการง่ายๆเลยก็คือปริมาณหนึ่งฝ่ามือของตนเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เน้นบริโภคเป็นเนื้อสัตว์ไขมันต่ำ นั่นก็คือเนื้อปลา
เนื้อปลา
มีเกรดไขมันต่ำนะครับเนาะ
ค่ะ
เนื้ออกไก่ ไข่ขาวนะครับ เต้าหู้ อย่างนี้เป็นต้นครับ
อันนี้คือต่อมื้อนะคะ
ใช่ครับปริมาณก็คือหนึ่งฝ่ามือของตนเองครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยอาจจะต้องงดครับ งดลดเลี่ยงกลุ่มของเนื้อสัตว์ที่ผ่านการแปรรูปการหมักดองครับ
อื
ยกตัวอย่างเช่นก็จะมีไส้กรอก
ม
แฮมเบคอนแหนม
แฮมค่ะ อื
หมูยอไก่ยอ
ม
เป็นต้นนะครับ
ก็คืออาหารสำเร็จรูปเนี่ย ผู้ป่วยเบาหวานต้องระมัดระวังเลย
ใช่อะ
เลี่ยงได้เลี่ยงงดได้เลยยิ่งดี
แล้ว ใช่แล้วครับ
ค่ะ จากนั้นเราทราบคาร์โบไฮเดรตโปรตีนยังมีกลุ่มไหนอีกคะ
ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับที่ให้พลังงานนั่นก็คือกลุ่มของน้ำมันนะครับ หรือว่าไขมันนะครับ อ่า
รับประทานได้ใช่ไหมคะไขมัน
อา <chuckles> ครับ จริงๆแล้วนะครับเนาะ ตามความต้องการของคนปกติก็คือไม่ควรจะเกินวันละ หก ช้อนชาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ อาจจะต้องพิจารณาตนเองก่อนนะครับเนาะว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเรื้อรัง ไขมันในเลือดสูงตามมาได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
หรือว่ามีภาวะอ้วนหรือน้ำหนักตัวเกินหรือไม่นะครับเนาะสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอาจจะต้องลดการบริโภคไขมันลงมาจาก
อืม
หก ช้อนชาเหลือครึ่งหนึ่งนั่นก็คือไม่เกิน สาม ช้อนชาต่อวันครับ
สาม ก็เหมือนกับของคาร์โบไฮเดรตเลยนะคะ ที่บอกว่าน้ำตาลเนี่ยไม่ควรจะเกิน หก
หก ช้อนชา
ในคนทั่วไป
ถูกต้อง
ลดเหลือครึ่งหนึ่ง สาม ช้อนชา
ใช่ครับ
ตอนนี้มาถึงไขมันก็ต้องระมัดระวังเช่นกัน สาม ช้อนชาต่อวัน
ใช่ใช่ครับอัน
ไม่ควรเกินนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือในแง่ของปริมาณที่ควรบริโภคสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
ค่ะ
ครับ ถัดมาก็คือ
ค่ะ
ชนิดครับ ชนิดของน้ำมันที่ควรบริโภคเนาะ ควรจะเป็นกลุ่มไขมันไม่อิ่มตัว
น้ำมันที่ไม่อิ่มตัว
ก็คือเป็นกลุ่ม
เช่นอะไรบ้างคะ
อ่าเช่น น้ำมันจากพืช ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันดอกคำฝอย หรือว่าน้ำมันข้าวโพด เป็นต้น
ค่ะ
ครับ
พูดถึงในส่วนของไขมันเนี่ย อย่าว่าแต่คนที่เป็นโรคเบาหวานเลยค่ะคุณเคนคะคนทั่วไป
คนปกติถูกต้องครับ
ถ้าเกิดเรารับประทานแบบนี้ได้ก็น่าจะดีต่อร่างกายเนาะ
ดีมาก ดีต่อร่างกาย ต่อ ดีต่อหัวใจ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยนะครับเนาะ ในเรื่องของการบริโภคน้ำมัน ก็คือจะต้องงดลดเลี่ยงกลุ่มของไขมันอิ่มตัวสูง นั่น
ค่ะ
นั่นก็คือน้ำมันที่ได้จากสัตว์ ก็คือน้ำมันหมู น้ำมันไก่ รวมไปถึงน้ำมันที่ได้จากพืช
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันปาล์ม กะทิ นะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้นะครับ ลดการบริโภคอาหารที่มีไขมันทรานส์ ซึ่งจะมาอยู่ในรูปของ
ค่ะ ขนมปัง
ขนมปังเบเกอรี่ที่ใช้
อืม
มาการีนหรือเนยเทียมในการปรุงประกอบ
ค่ะ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานเองเนี่ย เราก็ต้องทราบในเรื่องของการรับประทานอาหารของตัวเองแล้วว่า เมนูไหนที่เหมาะสม มื้อไหนที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงอะไร หรือเครื่องปรุงที่นำมาทำอาหารเนี่ย ก็ต้องให้ความสำคัญเช่นกัน
ใช่ครับ
ทั้งเรื่องไขมัน ใช้วิธีการทอด ต้ม ผัด อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีการศึกษาที่ลึกเข้าไปเช่นกัน
การปรุงประกอบอาหารใช่แล้วครับ
ค่ะ นอกเหนือจากกลุ่มของผู้ป่วยโรคเบาหวานเอง ผู้ที่ดูแลคนในครอบครัวที่ทำอาหารก็จะต้อง ต้องศึกษาค่ะ ต้องตั้งใจศึกษานะ เพราะว่าเรื่องของการรับประทานนะคุณเคน ไม่ใช่แค่กินยาอย่างเดียวแล้วก็คือหายนะ
ใช่ครับ
เหมือน
ใน
ทุกวันนะเนาะ เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์เลย
ใช่ครับ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหาร
ค่ะ
ให้ถูกต้องและเหมาะสม และก็สอดคล้องกับยารักษาโรคเบาหวานที่ตนเองรับประทานอยู่ด้วยครับ
อืม เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเหมือนกันนะคะ บางทีเราอาจจะมองข้ามของเรื่องการรับประทานอาหารไป ทั้งๆที่เป็นหัวใจสำคัญเลย
หัวใจสำคัญมากครับ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ คุณเคนคะ มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังอีกคะ สำหรับกลุ่มของผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ
ก็คือกลุ่มของเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับคุณฟ้า
ค่ะ
สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ ในมุมของนักโภชนาการ เราจะต้องใช้คำว่างดแล้วก็เลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกประเภททุกชนิดเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่สามารถดื่มได้นะครับ อาจจะต้องปรับพฤติกรรมตนเองนะครับ
ต้องหักห้ามใจแล้วล่ะค่ะเพราะว่ายิ่งอยู่ในเรื่องของการรักษาด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มของวิตามินเกลือแร่ครับคุณฟ้า
ค่ะ
สำหรับกลุ่มของวิตามินเกลือแร่เนี่ย ถ้าผู้ป่วยเบาหวานสามารถรับประทานอาหารตามหลักธงโภชนาการ ห้า หมู่ หก หมวด ได้อย่างครบถ้วน เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย
ค่ะ
เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการเสริมวิตามินและเกลือแร่ในผู้ป่วยเบาหวานครับ
อืม
ใช่
ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญเช่นกันนะคะ เพราะว่าเรามักจะเห็นว่าผู้ป่วยเวลาเขาเจ็บป่วยเขามักจะวิ่งหาอะไรที่จะช่วยเสริมร่างกายให้แข็งแรงอาหารเสริมวิตามิน
อาหารเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินพวกนี้ใช่ไหมครับอา
ใช่ค่ะ ที่เราได้มาพูดคุยกับนักโภชนาการทำให้เราได้เห็นในมุมของความสำคัญหัวใจหลักในเรื่องของการรับประทานน่ะมากขึ้น เพราะว่าผู้ป่วยเบาหวานเองเนี่ยต้องได้รับการระมัดระวังอย่างมากในการทานในแต่ละมื้อนะคะ
ใช่ การควบคุมอาหารครับ
สำหรับผู้ฟังท่านไหนที่อาจจะไม่ได้เป็นผู้ป่วยไม่ได้อยู่ในกลุ่มของที่ต้องระวังในเรื่องของโรคเบาหวานก็สามารถปรับพฤติกรรมได้นะคะ เพราะว่าการทานที่เหมาะสมตามหลักของโภชนาการเนี่ยทำให้เราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ห่างไกลจากโรคภัยนั่นเองนะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
คุณเคนคะ มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ฟังที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่บ้างคะ
ครับ ก็อยากจะฝากเน้นย้ำการวางแผนการบริโภคอาหารในแต่ละมื้อของผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ก็คือใช้หลักการง่ายๆเลย นั่นก็คือจานอาหารเพื่อสุขภาพ สองหนึ่งหนึ่ง ครับ
ค่ะ
โดยที่ สอง ตัวแรกก็คือทานผักให้เยอะขึ้นนะครับ หนึ่ง ตัวถัดมาก็คือคาร์โบไฮเดรตจะต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับ ตามปริมาณความต้องการของร่างกาย หนึ่งถึงสอง ฝ่ามือของตนเอง หนึ่งถึงสอง ทัพพีนะครับ
ค่ะ
ถัดมาเลขหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือโปรตีนครับ จะต้องเป็นโปรตีนคุณภาพดีไขมันต่ำ ย่อยได้ง่าย ดูดซึมได้ดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ผู้ป่วยเบาหวานควรระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับ ก็คือลดหวาน ลดมัน ลดความเค็ม ที่สำคัญเลยครับ สำหรับกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ และคนดูแลหรือว่าญาติคนในครอบครัว อย่างน้อยในชีวิตหนึ่งครั้งจะต้องเจอกับนักโภชนาการ หรือนักกำหนดอาหาร
ค่ะ
นะ เพื่อเข้ารับการวางแผนการบริโภคอาหารในแต่ละวันแต่ละมื้อให้ถูกต้องและเหมาะสมกับอาการและโรคเบาหวานของตนเองครับ
ค่ะ ก็คือการทานอาหารของเรายังจะจำเป็นที่จะต้องทานอย่างมีความสุขอยู่นั่นเอง
ใช่แล้วครับ
การที่ได้มาพบนักโภชนาการเนี่ยทำให้เราได้ไปปรับมื้ออาหาร คนในบ้านเองก็อาจจะมีความกังวลใจอยู่แล้วค่ะ เมื่อคนในครอบครัวของเราเป็นผู้ป่วยเบาหวาน
ครับ
ก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องใหญ่จังเลยว่าเราจะดูแลกันยังไงต่อจากนั้นอาจจะทำให้ในครอบครัวไม่มีความสุข
ใช่ครับ
แต่การปรับการรับประทานเนี่ยให้คนบนโต๊ะอาหารเนี่ยได้ทานร่วมกัน และยังอร่อยอยู่ ยังมีความสุข แต่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ
ตามหลักธง
ก็คือเป็นมื้ออาหารที่มันก็ช่วยเยียวยาความเจ็บป่วยได้เช่นกันนะคะ เป็นเรื่องราวที่เราอยากจะนำเสนอให้กับผู้ฟังที่มีปัญหาในเรื่องของการรับประทานของคนในครอบครัวเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะ การที่พบนักโภชนาการและนักกำหนดอาหารจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก นำคนที่ท่านรักและคนในครอบครัวที่ทำอาหารนะไปด้วยกันทั้งบ้านเลยเพื่อไปพูดคุยกันนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่
เช่นวันนี้ค่ะ โชคดีที่คุณเคนสละเวลามาให้ข้อมูลกับเรานะคะเป็นเวลาที่มีค่ามากๆ
ครับ
เพราะว่าคุณเคนก็ต้องดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลหลายร้อยคนหลายพันคนนะคะ
ใช่ครับ
เชื่อว่าผู้ฟังเนี่ยจะต้องได้รับข้อมูลดีๆสำหรับวันนี้แน่นอนค่ะ ขอบพระคุณคุณเคนมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ฟังยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Telegram Instagram Podcast เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU นะคะ MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
MedCMU Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา